2555 ณ สนามกีฬาศรีนรงค์และสนามแสดงช้างสุรินทร์ชมนิทรรศการการออกร้านของส่วนราชการและเอกชน การประกวดผลผลิตทางการเกษตร การจำหน่ายสินค้าผลิตภัณฑ์โอท็อป การแสดงดนตรีของศิลปินชื่อดัง การออกร้านธารากาชาดและการแสดงศิลปะวัฒนธรรมพื้นบ้าน 15 พฤศจิกายน ชมการประกวดรถตกแต่งอาหารช้าง 16 พฤศจิกายน ร่วมงานต้อนรับและเลี้ยงอาหารช้าง 17-18 พฤศจิกายน ชมงานแสดงของช้างที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลก พบกับช้างแสนรู้กว่า 300 เชือก สอบถามรายละเอียดและจองบัตรได้ที่สำนักงานจังหวัดสุรินทร์ 044 512 039 ในวันและเวลาราชการ ใหญ่จริงจัง ดังทั่วโลก มหัศจรรย์งานช้างสุรินทร์ 14-25 พฤศจิกายน 2555 นี้ ที่จังหวัดสุรินทร์
ผีเสื้อลมเย็นเคยเห็นสายรุ้ง พื้นป่าท้องฟ้าและดวงดาว ฤดูกาลทั้งฝนร้อนหนาว เราต้องร่วมช่วยกันดูแลไว้ ทุกลมหายใจ ของเรา สูดเอาความรักที่ยิ่งใหญ่ สายลมและคุณเขา
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะต้อนรับเข้าสู่รายการมองรอบทิศนะคะในวันนี้วันจันทร์ที่ 5 พฤศจิกายน 2555 ค่ะจันทร์แรกของเดือนพฤศจิกายนนะคะในเวลานี้ 15:35 น.โดยประมาณนะคะสำหรับทุกวันจันทร์ค่ะกับประเด็นเรื่องของสุขภาพและวันนี้ดิฉันก็นำเรื่องของพัฒนาการของเด็กไทยมาฝากคุณผู้ชมนะคะเรื่องของพัฒนาการของเด็กไทยสำคัญยังไงนะคะและอะไรคือสิ่งที่พ่อแม่ผู้ปกครองควรรู้ควรระวังและควรส่งเสริมนะคะเดี๋ยววันนี้เราจะได้คุยกันค่ะหากคุณผู้ชมนะคะก็มีคำถามหรือมีประเด็นที่อยากจะสอบถามนะคะฝากคำถามได้ค่ะที่หมายเลขโทรศัพท์ 045281393 ค่ะ 045281393 นะคะดิฉันขออนุญาตแนะนำผู้ร่วมรายการของเราในวันนี้นะคะซึ่งจะมาให้คำแนะนำกับพ่อแม่ผู้ปกครองที่มีลูกที่จะต้องมีการส่งเสริมพัฒนาการของเราในวันนี้นะคะคุณไปยดาวิรัศมีค่ะพยาบาลวิชาชีพชำนาญการกลุ่มงานอนามัยแม่และเด็กศูนย์อนามัยที่ 7 ubonratchathani ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เมื่อสักครู่พูดถึงเรื่องของวันนี้เราจะคุยกันเรื่องของพัฒนาการของเด็ก
ค่ะ
สถานการณ์ตอนนี้พัฒนาการของเด็กไทยเป็นยังไงบ้างคะ
สถานการณ์ในตอนนี้เนี่ยในช่วง 10 ปีหลังๆมาเนี่ยพัฒนาการของเด็กไทยเริ่มที่จะมีพัฒนาการล่าช้ามากยิ่งขึ้นค่ะ
ค่ะ
ก็คือว่าเวลาเรา วัดพัฒนาการของเด็กเนี่ยในช่วงของ0ถึง5ปีเนี่ยเราจะดูที่พัฒนาการ
ค่ะ
ซึ่งพัฒนาการนี้มันจะยังไม่สามารถบอกได้นะคะว่าสติปัญญาในอนาคตน้องเป็นยังไงแต่ว่าเหมือนเป็นค่าคาดคะเนถ้าบอกว่าพัฒนาการน้องมีภาวะสมวัยพัฒนาการสมวัย
อืม ค่ะ ค่ะ
อนาคตสติปัญญาน้องก็จะดีเหมือนกันแล้วก็เราก็พออายุ6ปีขึ้นไปก็จะไปวัดเป็น IQ อะค่ะที่เราพูดในเรื่องของความฉลาดทางด้านสติปัญญาสถานการณ์ตอนนี้ถ้าในปีล่าสุดที่มีการสำรวจของกรมอนามัยเนี่ยพัฒนาการสมวัยอยู่ที่ร้อยละ71นะคะ
อ๋อ 71%
ใช่ค่ะ
ลดลงมาอย่างต่อเนื่อง 10 ปีที่ผ่านมาค่ะ
ใช่ ใช่ค่ะแต่ว่าจะค่อยๆลดลงนะคะ
อืม
แต่ว่าพอเราเริ่มรู้ว่าพัฒนาการเริ่มมีปัญหาอย่างเงี้ย
ค่ะ
ทางกระทรวงสาธารณสุขโดยกรมอนามัยเนี่ยก็ตระหนักแล้วก็พยายามที่จะช่วยเหลือในการส่งเสริมพัฒนาการเพราะฉะนั้นบางช่วงก็อาจจะเหมือนกับว่าพัฒนาการขึ้นบ้างนิดหน่อยแต่ก็
อืม
ลงมาอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยเป็นปัญหาที่เราต้องแบบช่วยเหลือกันจริง
ค่ะ ค่ะ ในช่วงวัย 3-5 ปีซึ่งเป็นรุ่นของปฐมวัยตัวนี้เห็นบอกว่าพัฒนาการค่อนข้างลดลงเยอะตัวนี้จริงจริงเท็จแค่ไหนคะ
อ่า 3-5 ปี ถ้าจะเปรียบเทียบแบ่งเป็นช่วงอายุช่วง1ปีถึง3ปีเนี่ยพัฒนาการน้องก็ลดลงเหมือนกันแต่ว่ายังไม่น่าตกใจมากค่ะ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
ดูจากเอกสารที่เรามีการศึกษาวิจัยกันมาเนี่ยก็จะพบว่าเด็กช่วง1-3 ปีเนี่ยพัฒนาการจะอยู่ที่ร้อยละ
ค่ะ
71.4 นะคะ
71.4ค่ะ
ที่วัดในปี 53 นะคะ ส่วนในปี 50 เนี่ยจะได้ที่ 74.9 นะคะแต่พอมาน้องที่เรามาดูเด็กโตขึ้นมาอีกหน่อย 4-5 ปีนะคะที่กรมอนามัยมีการสำรวจเนี่ยพัฒนาการน้องในปี
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
53 เนี่ยอยู่ที่68.2 ค่ะ
68.2 ค่ะ
ใช่ค่ะ ก็จะมีความแตกต่าง
ต่ำกว่าค่าเฉลี่ยตอนนี้
ค่าเฉลี่ย
อยู่ที่70
เราอยากให้เราคาดหวังว่าพัฒนาการของเด็กไทยเนี่ยจะมีพัฒนาการสมวัยอยู่ที่ร้อยละ90
ค่ะ ค่ะ 90%
ซึ่งหายไปเยอะพอสมควรเลย
20%หายไป่
ใช
ค่ะ
ค่ะ
ตรง
ก็เลยเป็นปัญหา
ค่ะตรงนี้ในพื้นที่เอาพูดถึงในพื้นที่ที่ศูนย์อนามัยที่7ดูแลอยู่ตรงนี้นะคะปัญหาที่พบกับตรงนี้คือปัญหาที่พบบ่อยนี่คือเรื่องอะไรคะที่มีส่วนมากระทบกับพัฒนาการของเด็ก
ค่ะ ค่ะ ส่วนใหญ่จะเป็นพ่อแม่ผู้ปกครองจะยังไม่เข้าใจในเรื่องของวิธีการส่งเสริมพัฒนาการให้เด็ก
อืมค่ะ
ค่ะ ทำให้บางอย่างเขาไม่ทราบอะค่ะไม่เข้าใจว่ามีเรื่องไหนบ้างที่มันส่งผลกระทบต่อพัฒนาการน้องนะคะเขาจะสนใจในเรื่องของรายได้
ค่ะ อา
ค่อนข้างมากทำให้ในเรื่องของการดูแลน้องเนี่ยลดลงเพราะคุณพ่อคุณแม่ก็จะมีข้ออ้างละว่า
ค่ะ
ช่วงนี้ทำงานต้องไปทำงานไม่มีเวลามาดูแลน้องมาเล่นกับน้องมาอ่านนิทานให้น้องฟังแล้วก็
ค่ะ อา ค่ะ
สำหรับบ้านเราเนี่ยก็จะมีปัญหาในเรื่องของปู่ย่าตายายเป็นคนเลี้ยง
อ๋อในช่วงของการดูแลเด็กจะเป็นเด็กกับคน่แก่อยู่ด้วยกันเรื่องของระยะห่างของช่วงวัย
ใช ใช่ ใช่ค่ะ
ตรงนี้พ่อแม่บางคนบอกว่าเอ๊ะก็ทำงานมาหนักมีเงินเยอะสามารถที่จะดูแลหรือหาพี่เลี้ยงหาสถานบริการดีๆในการที่จะส่งน้องไปอยู่ตรงนั้นหรือว่าช่วยในการช่วยเหลือการดูแลน้องตรงนั้นอันนี้
ค่ะค่ะ
มันมีผลยังไงไหมคะ
พ่อแม่ที่มีรายได้สูงเนี่ยจะถือว่า
ค่ะ
เป็นประโยชน์สำหรับเด็กเหมือนกันเพราะว่าเขาจะสามารถจะส่งเสริมแล้วก็หาแหล่งเรียนรู้ดีๆให้กับน้องได้เยอะแต่ว่าถ้าโดยภาพรวมเฉลี่ยของประเทศไทยรายได้ไม่ได้สูงอะค่ะเพราะฉะนั้นแล้วเด็กบ้านเราอะก็จะได้อยู่ใน
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
ศูนย์เลี้ยงเด็ก
ค่ะ
ศูนย์เด็กเล็ก
อืม
ที่อยู่ตามชนบทก็มีเยอะนะคะ
ค่ะ
บางศูนย์ที่ผู้บริหารท่านนายกอะไรอย่างเงี้ยเห็นความสำคัญนายกอบต.อะไรท่านนายกเทศมนตรีเห็นความสำคัญ
ค่ะ เออ อยู่ที่นโยบายของผู้บริหารค่ะ
ใช่ ก็จะแบบเด็กก็จะได้โอกาสได้เรียนในที่ที่แบบว่ามีสิ่งแวดล้อมที่ดีคุณครูมีความรู้ความสามารถแต่บางครั้ง
ค่ะ อืม
คุณครูก็ยังไม่เข้าใจ
อืม
ในเรื่องของพัฒนาการเด็กทำให้การจัดประสบการณ์การเรียนรู้ให้กับเด็กเนี่ย
อืม
มันไม่สอดคล้องกันก็เลยทำให้เห็นว่าในช่วง 4-5 ปีเป็นช่วงที่เข้าศูนย์เด็กแล้วเนี่ยเด็กมีพัฒนาการลดลง
อืมอย่างเช่น
ก็มีปัญหาเหมือนกัน
ลองยกตัวอย่างได้ไหมคะว่าอย่างเช่นเรื่องอะไรที่เด็กเมื่อก่อนเคยทำได้แล้วเดี๋ยวนี้ทำไม่ได้
ง่ายที่สุดเลยในเรื่องของกล้ามเนื้อมัดใหญ่
ค่ะ กล้ามเนื้อมัดใหญ่ตรงไหนบ้างคะ
ก็คือเรื่องของขา
อาขาค่ะ
การกล้ามเนื้อขาแข็งแรงเนี่ยค่ะเด็กสมัยก่อนจะเล่นกระโดดยางใช่ไหมคะ
ค่ะ อาค่ะ
วิ่งเล่นอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
มีกระโดดอะไรนะแม่เจ้าเมืองเล่นตั้งเตอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
อา ค่ะ
แต่เด็กทุกวันนี้เนี่ยการกระโดดโลดเต้นพวกนี้จะน้อยลง
อ๋อ
นะคะโดยเฉพาะถ้าเด็กที่โดนคนแก่เลี้ยงคุณตาคุณยายเลี้ยงก็จะเลี้ยงแบบดูแลเอาใจใส่เยอะ
ค่ะ ค่อนข้างระวัง
ใช่ค่อนข้างระวังทำให้ตอนนี้เนี่ยปัญหาที่
ค่ะ
เราเคยไม่เคยพบอะเริ่มมีปรากฏมากขึ้นเช่นเด็กไม่กล้ายืนขาเดียว
อ้อ
เนี่ยค่ะเด็กกระโดดขาเดียวไม่ได
ค่ะ อื้มจริงๆเด็กทำได้
อะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่ง เด็กต้องทำได้เด็ก4ขวบจะเริ่มยืนขาเดียวได้พออายุใกล้ๆ5ขวบน้องก็จะกระโดดขาเดียวได้ซึ่งตรงนี้แบบอาจจะด้วยที่ว่าอ้วนด้วย
ค่ะ อ้อปัจจัยเสี่ยง
เด็กมีภาวะอ้วนด้วยค่ะก็ทำให้การเคลื่อนไหวไม่ชอบเคลื่อนไหวอะไรเงี้ย
ค่ะ อืม
พัฒนาการด้านนี้ก็เลยเห็นชัดเจนมาก
กล้ามเนื้อมัดใหญ่แล้วมีอะไรอีกไหมคะ
ใช่ ก็จะเป็นเรื่องของกล้ามเนื้อมัดเล็กใช่ไหมคะการใช้มือ
ค่ะ การใช้มือค่ะ
การใช้ตาการใช้ภาษา นะคะก็ที่เราจะเห็นนี่ก็คือว่าเด็กที่เริ่มโตๆหน่อยเนี่ยประมาณ3ปีเด็กจะต้องวาดวงกลมได้
3ปีวาดวงกลมได้ค่ะ
ใช่ค่ะแต่ว่าเราก็จะพบเหมือนกันว่าเด็กเข้าโรงเรียนแล้วนะแต่เด็กยังวาดวงกลมไม่ได้เพราะว่าอาจจะมีความเข้าใจ
อืม
ที่ยังไม่ถูกต้องเช่นคุณครูเขาเข้าใจว่าทุกวันนี้เด็กเข้าโรงเรียนให้เล่นอย่างเดียวไม่ต้องไปสอนอะไรมาก
อืม ค่ะ
ใช่ไหมคะเคยได้ยินใช่ไหมคะ
อา ค่ะ
เนาะแต่ว่าจริงๆแล้วช่วงพัฒนาการเขาต้องวาดวงกลมได้เพราะฉะนั้นเราไม่ได้สอนแต่เราเป็นการให้น้องเนี่ยเขามีการหัดทำกิจกรรมเกี่ยวกับเรื่องศิลปะการวาดรูปอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะทำให้กล้ามเนื้อมือเขาเนี่ยเก่งแล้วก็จะพัฒนาในการทำอะไรที่มันยากขึ้นได้เขียนกอไก่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะส่วนเรื่องภาษาก็คือเรื่องของทีวีมีอิทธิพล
เออ ค่ะ ค่ะ อืมยังไงคะ
เพราะว่าทุกวันนี้เนี่ยเลี้ยงเด็กเนี่ยถ้าปู่ย่าตายายเลี้ยงอ่ะก็คือบางทีเขาก็จะเหนื่อยใช่ไหมคะเด็กเล็กๆที่กำลังแบบวิ่งซนอย่างเงี้ยต้องวิ่งคอยคว้าคอยจับเขาก็เลยจะใช้วิธีการเปิดทีวีให้ลูกดู
ค่ะ อา ค่ะ เออ
พอเปิดทีวีปุ๊บ
เอาทีวีมาล่อเด็ก
ใช่น้องก็จะนิ่งคุณตาคุณยายก็จะสบายแต่กลายเป็นว่ามันไม่ได้รับการกระตุ้น
ค่ะ ค่ะ อืม อืม
ด้วยการเหมือนกันที่เราคุยกันต้องมีการกระตุ้นมีการฟังมีการพูดใช่ไหมคะ
มันเป็นการสื่อสารทางเดียวค่ะ
ใช่ ทีนี้พอเป็นทีวีก็น้องก็นั่งดูอย่างเดียวแล้วก็เลียนแบบร้องเพลงเลียนแบบเต้นเต้นตามแล้วผู้ปกครองก็คิดว่าเออนะเด็กเก่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ เออ เออ เออทำได้
ใช่แต่พอมาประเมินพัฒนาการปรากฏว่าน้องจะไม่เข้าใจภาษา
ค่ะ อืม
น้องจะไม่เข้าใจว่าเด็ก สักประมาณ 2-3 ขวบเนี่ยต้องเข้าใจว่าหนาวต้องทำยังไงหิวต้องทำยังไงเหนื่อยต้องทำยังไงน้องเขาจะไม่สามารถ
ค่ะ เออ
สื่อสารออกมากับเราแบบนั้นได้
อืม
น้องบอกสีไม่ได้
ค่ะ
นับไม่เข้าใจจำนวนว่า1ชิ้นเนี่ยเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ อ๋อจำนวนนับไม่ได้
ใช่ก็คือจะนับได้เหมือนนกแก้วนกขุนทองนับ1ถึง 100 อะไรเงี้ย
อาจำ เหมือนจำแต่ไม่ได้เข้าใจที่จะได้ออกมา
ใช่ ใช่ ค่ะ
อย่างงี้พ่อแม่จะต้องทำยังไงคะทีนี้
0 ถึง 2 ปีไม่ต้องดูทีวีเลยค่ะ
0-2 ปีนี้
ตัดทิ้งไปเลยใช่ค่ะเพราะว่า
ปิดทีวีเลย ค่ะ อืม
ช่วง0ถึง2ปีเป็นช่วงของการพัฒนาด้านภาษาของเด็กถ้าเด็กไม่มีการเลียนแบบ
ค่ะ อืม
นะคะไม่มีการสื่อสารกับผู้ปกครองไม่มีการมาบอกกันว่าคำนี้พูดไม่ชัดต้องพูดยังไงอะไรอย่างเงี้ย
อืม
นะคะน้องเขามีแต่ดูทีวีอย่างเดียวน้องก็จะเลียนแบบกับทีวี
ค่ะ อืม
เด็กบางคนเลียนแบบกับทีวีก็พูดเหมือนแบบรัวเร็วฟังไม่รู้เรื่องเด็กบางคนแย่กว่านั้นไม่พูดเลย
ค่ะ ไม่พูดเลย
ใช่ก็จะแบบฟังอย่างเดียวแล้วก็คือ พูดแบบ ไม่สามารถที่จะสื่อสารกันเข้าใจได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นแล้วช่วง2ปีต้องระวังเรื่องทีวี
อืมค่ะ ไม่ให้ดูทีวี
ใช่ค่ะ
เปลี่ยนเป็นหนังสือแทนได้ไหมคะ
ได้หนังสือสำคัญมาก
ค่ะ
ค่ะหนังสือนี้จะเป็นตัวที่กระตุ้นเด็กจะชอบนิทานมากนะคะ
อาค่ะ
โดยเฉพาะถ้าเรื่องไหนที่เขาชอบแล้วเขาขอร้องคุณแม่คุณตาคุณยายให้เล่าซ้ำๆอย่างเงี้ย
เออ อาเด็กทุกคนจะมีนิทาน
มัน ใช่
ประจำตัวอยู่หนึ่งเรื่องค่ะ
ใช่ค่ะมันจะเป็นหนึ่งก็คือว่าทำให้เขามีการมีภาษา
ค่ะ
เพราะว่าเวลาเล่านิทานเนี่ยคุณพ่อคุณแม่ส่วนมากไม่ได้เล่าแต่นิทานอย่างเดียวก็จะชี้ชวนดูนกดูไม้ในนิทานด้วย
ค่ะ เออค่ะ
ใช่ไหมคะแล้วก็เด็กก็จะมีการพูดตามเวลาเราเล่านิทานเสร็จคำลงท้ายปุ๊บเด็กก็จะพูดตามคำลงท้าย
อืม อา
ในเด็กที่อายุสักประมาณปีหนึ่งนะคะก็จะเริ่มพูดตามคำลงท้ายเพราะฉะนั้นก็จะมีการสื่อสารกันนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ได้โอบกอดกันใกล้ชิดกันมีการสร้างสัมพันธ์ในบ้านด้วย
อา ค่ะ
นะคะพอเริ่มโตเขาก็จะบอกว่าให้เล่าเรื่องเดิมซ้ำๆ
ค่ะ
ซ้ำๆมันเป็นวงจรหนึ่งของสมอง สมองต้องการอะไรที่ซ้ำๆค่ะเหมือนกับว่าไปยืนยันว่าสิ่งที่เขาเชื่อสิ่งที่เขาได้ยินเนี่ยมันเป็นความจริงพอเขาฟังอะไรซ้ำๆซ้ำๆมากๆมันก็จะเก็บเข้าไปในที่สมองแล้วก็จะทำให้เกิดการเรียนรู้และหลังจากนั้นเขาจะรู้จักวิเคราะห์แล้วก็ประยุกต์เรื่องต่างๆได้
ค่ะ อา อืม เออ เออ
เพราะฉะนั้นเนี่ยนิทานเนี่ยสำคัญมากค่ะ
ค่ะ เพราะฉะนั้นพ่อแม่บางคนบอกว่าเอ๊ะฟังบ่อยแล้วเปลี่ยนเรื่องใหม่อันนี้ในส่วนของที่เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านนี้ มันดีหรือไม่ดีหรือส่งผลยังไงไหมคะบางทีลูกขอร้องซ้ำๆว่าอยากฟังเรื่องนี้แต่พ่อแม่บางทีเปลี่ยนเรื่องให้อันนี้กรณีนี้เจอบ่อยเอ๊ะเรื่องนี้ฟังบ่อยแล้วนะเดี๋ยวเปลี่ยนอะไรอย่างเงี้ย
ได้ค่ะ
อันนี้ก็ได้อยู่นะคะ
ได้ค่ะก็คือมันแล้วแต่ความต้องการของน้องเราต้องดูตอบสนองน้องให้ถูกถ้าน้องเขาชอบเรื่องนี้มากเป็นพิเศษ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วเขาบอกว่าเขาจะเอาเรื่องนี้อะเราก็ไม่ควรที่จะไปหักดิบเขาเพราะว่ามันจะเหมือนกับว่าเป็นการทำร้ายจิตใจเขา
เออ ค่ะ
แต่ว่าบางวันที่เรารู้สึกว่าเราอยากเปลี่ยนให้เขาได้เรียนรู้กับนิทานเรื่องอื่นๆบ้างเราก็ลองมาเสนอเขาดูว่าอันนิดนึงนิดนึงลองดูก่อนไหมถ้าไม่ชอบค่อยเปลี่ยนก็ได้เพราะว่าบางทีเขาก็แบบเขาก็มีความเป็นตัวของตัวเองเริ่มสักประมาณ 3 ขวบจนเป็นตัวของตัวเองต้องการอะไรเขาจะแสดงออกค่อนข้างชัดเจนค่ะ
เออ ค่ะ ค่ะ
ซึ่ง มันไม่ใช่สิ่งที่ผิดเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วอะค่ะ
ค่ะคือถ้าเราใส่อะไรลงไปในช่วงนั้นเด็กก็จะได้รับอย่างนั้นยิ่งใส่ซ้ำๆโดยเฉพาะเรื่องที่ดีๆเขาก็จะเริ่มซึมซับ
ใช่ ใช่
เข้าไว้ใช่ไหมคะแล้วอย่างงี้พ่อแม่จะไปหาความรู้แบบนี้ได้ที่ไหนว่าเราควรดูแลลูกยังไงส่งเสริมพัฒนาการยังไงตรงนี้พ่อแม่ผู้ปกครองจะไปหาความรู้ตรงนี้ได้ที่ไหนคะ
ใช่ค่ะ ตอนนี้มีความรู้เกี่ยวกับเรื่องนี้เยอะมาก
ค่ะ
นะคะก็ทางอินเทอร์เน็ตทางหนังสือก็เยอะแต่ว่าถ้าจะให้ง่ายๆเลยตอนนี้มีหนังสือเล่มนี้ต้องใช้
อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะเดี๋ยวรบกวนกล้องหน่อยนิดหนึ่งนะคะ
ค่ะหนังสือเล่มนี้เนี่ยเป็นหนังสือบันทึกสุขภาพแม่และเด็ก
ค่ะเดี๋ยวยกสูงขึ้นอีกนิดหนึ่งนะคะค่ะ
นะคะ เนี่ยค่ะ เป็นเล่มใหม่เลยของกรมอนามัยเพิ่งทำเสร็จ
สมุดสีชมพู
ใช่เขาจะเรียกว่าสมุดฝากท้องนะคะชื่อภาษาชาวบ้าน
ค่ะ ค่ะอา ค่ะ
เล่มนี้เนี่ยจะมีหมดเลยค่ะวิธีการที่คุณพ่อคุณแม่จะดูแลเด็กซึ่งบางทีเราไม่มีเงินที่จะไปซื้อหนังสือเล่มเป็นพันใช่ไหมคะหรือว่าห่างไกลจากระบบของอินเทอร์เน็ตอะไรอย่างเงี้ย
อืม ค่ะ ค่ะ
เราก็ใช้หนังสือเล่มนี้ได้ซึ่งจะบอก
อันนี้เป็นคู่มือเลย
ใช่ค่ะจะบอกหมดเลยตั้งแต่ตอนคุณพ่อคุณแม่พาลูกมาฝากท้องใช่ค่ะว่าควรจะมีวิธีการดูแลยังไงบ้างพอ
ค่ะ มาฝากครรภ์ค่ะ
น้องคลอดออกมาแล้ว
ค่ะ
ในเล่มนี้ก็จะบอกพัฒนาการนะคะว่า
ค่ะ
เดี๋ยวสักครู่นะ <laughs> พัฒนาการของเด็กแต่ละช่วงวัยนะคะ
ค่ะ อา
ว่าน้องจะต้องทำอะไรได้บ้าง
อ๋อตัวนี้มีบอก
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ซึ่งตรงนี้เนี่ยจะเป็นแบบประเมินอนามัย55ซึ่งเป็นตัวประเมินพัฒนาการง่ายๆที่คุณพ่อคุณแม่สามารถทำได้
ค่ะ ค่ะ
คุณครูพี่เลี้ยงทำได้อะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ
จะแยกให้ชัดเจนเป็นช่วงอายุเลยช่วงอายุ1เดือน
อืม
บวกลบ7วันเนี่ยน้องต้องทำอะไรได้บ้าง
ค่ะ
นะคะก็จะมีเด็กต้องจ้องหน้าแม่ได้ต้อง
ค่ะ
มองตามกึ่งกลางลำตัวได้ส่งเสียงต้องยกศีรษะได้
อืม ค่ะ
นะคะซึ่งตรงนี้เนี่ย มีทุกบ้าน
อืม
คุณแม่คนไหนก็ต้องมีอย่างเงี้ย
ที่ไปฝากครรภ์นะคะในส่วนของโร่งพยาบาลหรือศูนย์ชุมชนต่างๆแจกอยู่แล้วนะคะสาธารณสุขแจกอยู่แล้วเล่มนี้นะคะ
ใช ใช่ แจกอยู่แล้ว ใช่ค่ะแล้วมันก็แบ่งเป็นช่วงวัยที่ใช้ง่ายค่ะ1เดือน2เดือน4เดือน6เดือนนะคะแล้วก็ที่สำคัญเลยเล่มนี้เนี่ยมันจะบอกเลยว่าคุณพ่อคุณแม่เนี่ยควรให้น้องกินนมแม่อย่างเดียวตั้งแต่ 0ถึงตั้งแต่แรกเกิดจนถึง6เดือน
ค่ะ ค่ะ อ๋อ 6 เดือนนะคะ
ใช่ค่ะแล้วก็ถ้าคุณแม่พบว่าน้องมีปัญหาอะไรเนี่ยสามารถบันทึกได้เพราะว่าบางทีกว่าเราจะมีโอกาสไปพบกับคุณหมอ
ค่ะ
ใช่ไหมคะกว่าเราจะเอาปัญหานั้นไปคุยกับคุณหมอได้บางทีเราลืมเพราะฉะนั้นเรามีอะไรผิดปกติเราบันทึกไว้เลยเช่นวันนี้น้องมีอุจจาระมีลักษณะที่แปลกไปอะไรอย่างเงี้ยเราก็บันทึกไว้ว่าเอ๊ะวันนี้เริ่มไม่เป็นเม็ดแล้วนะมีสีแปลกไปนะอะไรเงี้ยจะได้จำได้ว่าอ๋อลักษณะเป็นอย่างนี้มีปริมาณประมาณเท่าไหร่เวลาไปเจอคุณหมออะไรเงี้ยก็จะได้ไปพูดคุยกับคุณหมอได้ง่ายนะคะนอกจากนั้นแล้วมันยังมีวิธีการในการ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
นี่ด้วยว่าสังเกตอาการผิดปกติที่ต้องรีบมาหาหมอทันทีเลยหลังเส้นเนี่ยค่ะว่าถ้าน้องอายุ3เดือนไม่สบตาไม่ยิ้มตอบไม่ชูคอในท่าคว่ำคุณแม่จะต้องรีบมาหาคุณหมอแล้วเพราะว่าถ้าน้องไม่สบตาไม่ยิ้มตอบเนี่ยอาจจะเป็นเรื่องของเด็กออทิสติกเคยได้ยินไหมคะ
ค่ะ อา ค่ะอา ค่ะ อ้อค่ะ
ค่ะก็คือว่าถ้าบอกว่าเราค้นได้เร็วว่าเด็กมีปัญหาเรื่องพัฒนาการเรื่องออทิสติกรักษาเร็วเนี่ยเด็กมีโอกาสที่จะกลับมาเป็นเหมือนเด็กปกติได้เลยทั้งๆที่น้องเขาเป็นโรค
ค่ะ อ๋อ พบเร็วรักษาได้ค่ะ
ใช่แต่ว่าถ้าพบช้ากว่า2ขวบเนี่ยโอกาสที่น้องจะมาแบบมีศักยภาพการใช้ชีวิตเหมือนเด็กปกติทั่วไปเนี่ยจะน้อยกว่า
อืม จะน้อยลงค่ะ
ใช่โดยเฉพาะถ้าแบบความรุนแรงของโรคแตกต่างกันอย่างเงี้ยยิ่งจะ
อืม
ลำบากขึ้นอีกนะคะแล้วก็โดยเฉพาะ3เดือนเนี่ยเด็กบางคนคว่ำได้แล้วอะ
ค่ะ ค่ะ
ใช่ไหมคะบางคนก็คิดว่าอุ๊ยมันเก่งอะลูกเก่งอะแต่ว่าความจริงอาจจะมีปัญหาเรื่องกล้ามเนื้อเขามีปัญหาเรื่องกล้ามเนื้อหดเกร็ง
อา ค่ะ อืม
พอมีปัญหาเรื่องกล้ามเนื้อหดเกร็งปุ๊บมันก็ทำให้เขาพลิกตัวได้ด้วยตนเองซึ่งเป็นภาวะที่ผิดปกติ
อ๋อ อ๋อค่ะ
คุณพ่อคุณแม่จะต้องแบบว่าให้ความใส่ใจตรงนี้เป็นพิเศษอะไรเงี้ยค่ะ
บางอย่างเราไม่รู้แต่หนังสือสมุดเล่มนี้จะคอยบอกเราทั้งหมดจะเป็นคู่มือใน่การ
ใช่ ใช ค่ะ
ช่วยเราเลี้ยงน้องๆใช่ไหมคะ
ใช่ในเรื่องพัฒนาการ
ค่ะ
นึกไม่ออกวันนี้ให้ลูกทานอะไร
อา
เราก็เปิดดูได้ว่าเอ๊ะลูกควรจะทานอะไรได้บ้างนะ
อา ค่ะ
น้ำหนักลูกเป็นยังไงบ้างโภชนาการเป็นยังไงบ้างเพราะว่าเรื่องพวกนี้นี่ส่งผลต่อสมองหมดเลยแล้วก็จะทำให้มีผลต่อสติปัญญาในอนาคตหมดเลยอะ
ค่ะ อืม ค่ะทีนี้ในแต่ละช่วงวัยควรมีการส่งเสริมยังไงบ้างคะ
ถ้าช่วงวัยแต่ละช่วงวัยนะคะน้องอายุ0-4เดือนเนี่ยเราก็ลองคิดดูว่าเอ๊ะ0-4เดือนน้องทำอะไรไม่ค่อยได้
ค่ะ ค่ะ
นะคะน้องก็จะยกหัวได้ใช่ไหมคะสายตาเริ่มมองเห็น
ค่ะ อืม ค่ะ
ใช่ไหมคะคือเขามองเห็นแต่แรกเกิดแต่ว่าเขาจะเห็นแค่สีขาวกับสีดำ
ค่ะ อา
นะคะเพราะฉะนั้นแล้ว
ค่ะ
สิ่งที่เราต้องกระตุ้นเขาก็คือจะมีเรื่องของการใช้สายตา
ค่ะ
ของเล่นที่ดีที่สุดสำหรับลูกอายุ0-4เดือนนี้ก็คือ
ค่ะคืออะไรคะ
คุณแม่
อ๋อ ให้เล่นกับแม่ค่ะ
ใช่ค่ะเพราะว่าคุณแม่เนี่ยจะเป็นคนที่ใกล้ชิดกับน้องที่สุดช่วงนั้นก็จะเป็นช่วงที่คุณแม่ลาคลอดพอดีใช่ไหมคะเวลา
ค่ะ ค่ะลาได้3เดือนค่ะ
ใช่
ค่ะ
เวลาอุ้มน้องกินนมเนี่ยค่ะดูดนมเนี่ยระยะห่างระหว่างเต้านมของคุณแม่กับหน้า
ค่ะ
ระหว่างที่น้องนอนดูดนมกับหน้าของคุณแม่เนี่ยประมาณ1ฟุตซึ่งเป็นช่วงที่สายตาน้องเนี่ยมองเห็นแค่นั้น
ค่ะ ค่ะ อืม
แล้วเขาก็จะมองเห็นแค่สีขาวกับสีดำเพราะฉะนั้นแล้วเขาก็จะเห็นตาเราเนี่ยแล้วก็เห็นปากเวลาป้าอ้าปากมันจะเป็นเงาดำๆใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ อา ค่ะ
เขาก็จะเห็นตรงนั้นแหละขยับขึ้นขยับลงอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเราก็จะสังเกตลูกเล็กๆเนี่ยก็จะเริ่มที่จะมองหน้าแล้วก็ทำท่าเหมือนจะคุยกับคุณแม่
เออค่ะเออ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าเขา
อ้อแอ้ๆอยู่ตรงนั้นนะคะค่ะ
ใช่ใช่อะค่ะเพราะฉะนั้นของเล่นก็ต้องเป็นตัวคุณแม่เองสำคัญที่สุด
ค่ะ
แล้วก็เรื่องของโมบาย
ค่ะ
นะคะแต่ทีนี้ก็จะเห็นเหมือนกันบางบ้านก็จะแขวนโมบายสูงมาก
ค่ะเออ <chuckles>
เพราะว่าไม่เข้าใจว่าจริงๆน้องมองเห็นแค่ฟุตเดียว
อ๋อใช่ใช่ค่ะบางคนก็ตามระดับเปลนะคะราวเปลอยู่ตรงไหนก็อยู่ตรงนั้น
ค่ะ ใช ใช่
ค่ะ
ค่ะพอน้องอายุมากขึ้นเลย4เดือนไปแล้ว4เดือนถึง8เดือนเนี่ยเขาจะเริ่มใช้มือได้เก่งขึ้น
ค่ะ ค่ะ
นะคะตาเขาก็จะเริ่มมองเห็นชัดเจนขึ้นจะชอบของเล่นที่สีสดๆ
ค่ะ อา
เพราะฉะนั้นแล้วคุณแม่ก็ต้องหาของเล่นที่สีสดๆนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เด็กวัยนี้เริ่มเป็นก็คือเด็ก4เดือนเนี่ยจะชอบสักประมาณ
ค่ะ ค่ะ
5-6 เดือนเนี่ยจะชอบเอาของเข้าปาก
อ๋อ
นะคะเพราะฉะนั้นของเล่นสีสด ต้องไม่แข็งเกินไป
ค่ะเออค่ะ
นะคะแล้วก็สีจะต้องเป็นสีที่ปลอดภัย
ค่ะ
นะคะเพราะว่าการที่เขาเอาของเล่นเข้าปากเนี่ยของเล่นที่เป็นสีแบบราคาถูกๆอย่างเงี้ย
ค่ะ
มันจะมีส่วนประกอบของตะกั่ว
อา
สารตะกั่วจะมีผลต่อสมองน้องในระยะ
ค่ะ
ยาวจะทำให้น้องนี่ IQ ลดลงนะคะเพราะฉะนั้นแล้วของเล่นต้องเลือกให้ดี
ค่ะ
เขย่ามีเสียงเขาก็จะมองตามเสียงแล้วก็คว้าอยากคว้าอยากจับอยากเอาเข้าปากอะไรเงี้ย
ค่ะอา อันนี้ 4-8 เดือนค่ะที่นี้ระดับต่อไป
ใช ค่ะ พออายุสักประมาณ9เดือนถึงปีหนึ่งเนี่ยจะเริ่มเป็นวัยเคลื่อนไหว
ค่ะ อาตั้งไข่ไหมคะ
ใช่ไหมคะ เริ่มคลาน 9 เดือนก็จะเริ่มคลานพอปีหนึ่งก็จะตั้งไข่บางคนเดินได้ด้วย
ค่ะอา ค่ะ อา
นะคะเพราะฉะนั้นแล้วของเล่นเนี่ยเขาจะชอบของเล่นที่แบบว่า
ค่ะ
มีการเคลื่อนไหวได้ชอบเล่นลูกบอล
ค่ะ อา
โยนลูกบอลเคยเห็นไหมคะจับลูกบอลโยนอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็จะคลานตามหรือว่าของเล่นอะไรที่มันแบบว่ามีการลากดึงได้เราดึงลากเขาก็จะคลานตาม
ค่ะอาโยน ค่ะ เออ ค่ะ
ของเล่นมีเสียง
ค่ะ
ของเล่นสีสดๆยังชอบอยู่
ค่ะ ค่ะ
ค่ะแล้วก็พอเริ่มที่จะ ช่วงนี้เนี่ยนิ้วมือ9เดือนเนี่ยนิ้วมือจะเก่งมากจะสามารถหยิบจับของชิ้นเล็กๆได้อะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นแล้วมือเราก็ต้องฝึกเขาเหมือนกันต้องหาของเล่นชิ้นเล็กๆขนาดพอดีมือ
ค่ะ อา ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าจะต้อง ไม่สามารถเอาเข้าปากแล้วก็หลดลงไปในหลอดลมได้เพราะว่าช่วงนี้ยังชอบเอาของเข้าปากอยู่
ค่ะ อื
นะคะก็ต้องระวังตรงนั้นด้วย
ค่ะ ค่ะต่อไปหลังจาก1ปี
ค่ะ พอ1ปีเดินได้
เดินได้เริ่มไปแล้วค่ะ
วัยเดินใช่
เริ่มไปแล้วค่ะพ่อแม่ผู้ปกครองเริ่มเหนื่อย
วัยเดิน ใช่ค่ะถ้าเป็นวัยเดินเนี่ยสิ่งที่เขาชอบมากๆเลยคือชอบอะไรที่แบบว่าได้ลาก
ค่ะ ลาก
ใช่ของเล่นที่ได้ลากเช่นรถลากอย่างเงี้ยค่ะหรือไม่ก็ไอตัวที่เมื่อก่อนมันจะมีขายตามงานวัดงานทุ่งศรีเมืองที่ว่าจะเป็นไม้ยาวๆแล้วก็มีปีกนกแล้วก็ใช่เข็นไป
อ๋อ อาค่ะ ปีกแล้วก็ให้น้อง เข็นไป ค่ะ
จะชอบมากนะคะมีเสียงของเล่นที่มีเสียงของเล่นที่ได้เริ่มได้ใช้การแก้ไขปัญหา
ค่ะ ค่ะ
เช่นพวกต่อ เป็นเจดีที่เป็นห่วงโดนัทมาต่อเป็นเจดีค่ะเอาเข้าเอาออกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อา ค่ะ อืม
ของเล่นที่เป็นต่อตามรูปทรงเงี้ยค่ะจะชอบมาก
ค่ะเอาล่ะค่ะนะคะอันนี้ก็จะเป็นพัฒนาการไปแต่ละเรื่อยๆนะคะในส่วนของศูนย์อนามัยที่7ตรงนี้ถ้าเกิดว่า
ใช่ค่ะ
ในเรื่องของพ่อแม่ผู้ปกครองอยากปรึกษาหรืออยากจะพาน้องๆไปในศูนย์ตรงนี้มีให้บริการอะไรยังไงบ้างคะ
ค่ะยินดีเลยนะคะสำหรับถ้าเป็นเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของพัฒนาการเด็กเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ต้องมีการส่งเสริมตั้งแต่ยังไม่ท้องเลย
ค่ะอ้อ
ตั้งแต่การเลือกคู่เลย
อ๋อตั้งแต่การเลือกคู่โอเคค่ะ
<laughs> เพราะว่าถ้าเราเลือกคู่ดีพันธุกรรมเนี่ยเป็นปัจจัย
ค่ะ
50% ที่จะทำให้เด็กมีพัฒนาการที่ดีนะคะเพราะฉะนั้นแล้วเราเลือกคู่ก่อนจะเลือกคู่มีการเข้าไปปรึกษาได้ศูนย์อนามัยที่7ก็มีคลินิกสรานรักสุขภาพ
อืม ค่ะ ค่ะ
นะคะที่ให้คำปรึกษาในเรื่องของการเตรียมความพร้อมก่อนสมรสนะคะ
ค่ะ
แล้วก็มีการตรวจสุขภาพด้วยเพราะว่าถ้าคุณแม่สุขภาพดีคุณพ่อสุขภาพดีแล้วก็หวังผลว่าน้อง
ค่ะ
ก็จะมีสุขภาพที่ดีนะคะเพราะว่าไข่กับสเปิร์มมีการที่ดูแลได้ดีแล้ว
ค่ะ นี่ ค่ะ
ค่ะพอตั้งท้องแล้วเราก็มีคลินิกฝากท้องนะคะเพราะว่าต้องดูแลสม่ำเสมอถ้ามีภาวะเสี่ยง
ค่ะ
ในการตั้งครรภ์เนี่ยจะทำให้มีผลต่อพัฒนาการน้องได้เหมือนกัน
เรียกว่าดูแลตั้งแต่ต้นนะคะตั้ง่แต่
ใช
ก่อนแต่งท้องแล้วก็รวมไปถึงเมื่อน้องออกมาแล้วนะคะก็เรื่องของการพัฒนาการของเด็กตรงนี้ปรึกษาได้มีหมายเลขโทรศัพท์ไหมคะ
ใช่ ใช่ใช่ 045 ค่ะ288
ค่ะ ค่ะ
580ถึง8นะคะ
580-8 นะคะ 045-288-580-8 สามารถเดี๋ยวโทรไปถามก่อนได้ถ้าจะไปใช้บ้ริการในด้านใดนะคะวันนี้ต้องขอบคุณนะคะคุณไปยดาพิรัศมีค่ะที่ให้เกียรติมาร่วมรายการกับเราในวันนี้ขอบพระคุณค่ะ
ใช่ค่ะ ได ได้ค่ะ ค่ะ
ค่ะวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะคะพบกันใหม่วันจันทร์กับมองรอบทิศประเด็นสุขภาพวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
ที่รื่นรมบ่งบอกความเป็นไทย ไม่ใช่แค่ฉันแค่เธอหรือแค่บางมือหน้าที่เราคือร่วมแรงร่วมใจ ดูแลให้คลองน้ำใสด้วยน้ำใจเรา ให้คลองสวยใสไปให้นานนานลูกหลานในคลองให้ชื่นในชมเป็นบรรยากาศที่รื่นรมบ่งบอกความเป็นไทย ไม่ใช่แค่ฉันแค่เธอหรือแค่บางมือหน้าที่เราคือร่วมแรงร่วมใจดูแลให้คลองน้ำใสด้วยน้ำใจเรา
ในฐานะที่ดิฉันเป็นแม่ได้เห็นสิ่งที่พบมาก็คือตั้งแต่ตัวอย่างของยาบ้าที่มีการขายอยู่เกลื่อนตามท้องตลาด และเห็นครอบครัวของคุณพ่อคุณแม่ที่ได้ลูกกลับคืนมา สิ่งนี้แหละค่ะเป็นพลังให้พวกเรานั้นมารวมกัน เราต้องทำงานนี้และกลับเข้าไปเข้าใจถึงรากของปัญหาทั้งหมดภายใต้คำว่าอยากเห็นพวกเขาคืนกลับสู่สังคมไทย
เข้าใจให้โอกาสเพื่อลูกหลานกลับสู่สังคม